ค่ำคืนวันอาทิตย์วันนั้น หลังจากเลิกโบสถ์ทั้งผม มิสเตอร์ลี โบลา ลิต้า เราก็ยังทานข้าวด้วยกัน เสวนากันไปเกี่ยวกับเรื่องดาวิดฆ่ายักษ์โกลิอัท แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันต่อ ซึ่งชาวคริสเตียนก็เรียกว่าเป็นการสามัคคีธรรมกลุ่มย่อย โบลาสาวสวยชาวแอฟริกาใต้ก็ถามผมว่า คุณยังหนักใจเรื่องอะไรอยู่อีกไหม ถึงลังเลใจตัดสินใจไม่ได้ว่าจะรับงานกรุ๊ปใหญ่นี้ ผมตอบเสียงอ่อยๆไปว่ามันก็มีกิจกรรม ยี่สิบ กิจกรรมที่เราคิดว่าเราพอจะรับมือได้ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกตั้ง สิบ กิจกรรม ที่ ผมกับทีมงานไม่มั่นใจเลยว่าจะทำได้ภายใน สาม วันนี้ แล้วก็แม้ว่าบางกิจกรรมเราจะทำได้ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะ control กิจกรรมนั้นให้ราบรื่นได้ดีแค่ไหนเพียงไร สิ่งที่ผมหวั่นใจอยู่ก็คือว่าถ้าผมพลาดอะไรไป และ ลูกค้าไป complain ร้องเรียนกับททท.ผมก็จะถูกยึดใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ลิต้าสาวสวยอีกคนหนึ่งที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ถามผมว่า แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณหนักใจที่สุด ผมมองหน้าเธอซึ่งเป็น หน้าตาคมขำแบบชาวฟิลิปปินส์ ผมตอบเธอกลับไปว่า ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับการนำเที่ยวแบบที่ทีมงานน้องๆของผมคุ้นเคย ที่หนักใจก็คือผมจะต้องหาสถานที่ให้ลูกทัวร์แข่งบอลกัน เพราะว่าลูกค้า request มาแบบนี้ ซึ่งจะต้องจุคนได้ไม่ต่ำกว่า สามร้อย คน แล้วก็ในเกาะภูเก็ตนี้ผมก็คิดไม่ออกว่าจะไปหาสถานที่แบบนี้ที่ไหนทันเวลา ทั้งสามคนก็มองหน้ากันไปมา นิ่งอยู่ชั่วครู่แล้วมิสเตอร์ลีก็เปรย ราวกับนึกขึ้นมาได้ว่าเขารู้จักเพื่อนคนไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับผอ.โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งแถวหาดกะลน คิดว่าอาจจะมีสนามบอลและก็สามารถที่จะรองรับคนได้ สามร้อย คน เพราะว่าโรงเรียนนี้ก็มีนักเรียนประมาณ เจ็ดแปดร้อย คน และถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์โรงเรียนก็หยุด ซึ่งถ้ากลุ่มนี้มาเที่ยวภูเก็ตกันในช่วงวันที่โรงเรียนหยุดพอดี คุณก็อาจจะขอทางผอ.ใช้สถานที่จัดแข่งบอลให้กับลูกค้าได้โดยที่คุณก็ support ค่าใช้จ่ายให้กับทางโรงเรียนไปบ้าง ว่าแล้วเขาก็เอานามบัตรเพื่อนของเขาให้ผม แล้วก็กล่าวต่อว่าคุณลองติดต่อไปดูนะ แล้วก็ลองไป inspection ดูสถานที่นี้ ผมจึงรับนามบัตรมาแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าอย่างน้อยก็พอจะมีหนทางบ้างแล้ว ในใจก็รู้สึกอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้เริ่มทำตามสัญญา เพราะว่าผมก็เสียเวลาโบสถ์มาโบสถ์แสวงหาพระองค์แล้ว ซึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ผมก็จะพาลูกน้องไปดูโรงเรียนนี้ อย่างน้อยเอ่อก็จะได้หลุดไปหนึ่งกิจกรรมแล้ว โบลาสาวแอฟริกาใต้ก็ยิ้มเอ่ยขึ้นว่า เห็นไหมล่ะ ฉันบอกคุณแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันก็จะอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า ตอนนี้คุณก็หลุดปัญหาไปหนึ่งกิจกรรมแล้วใช่ไหม ยังมีอีกเก้ากิจกรรม ทีนี้มีอะไรอีกลองพูดมาดูเผื่อพระเจ้าจะมีทางออกให้กับคุณ ผมมองหน้าเธอแล้วก็เปรยๆขึ้นว่า ลูกค้าต้องการนักร้องสาวสองคน ไปร้องในงานปาร์ตี้ดินเนอร์ของลูกค้าด้วย ทีนี้ทีมงานของเราก็ส่วนใหญ่ทำทัวร์เราไม่ได้เปิดผับหรือเปิดเปิดเทคเราไม่มี connection อะไรเลยที่จะไปหานักร้องสาว ผมทำธุรกิจทัวร์ ผมไม่ได้ทำผับทำเธค ไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหานี้ พอพูดจบทั้งมิสเตอร์ลีโบลาและลิต้าก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน ผมมองหน้าพวกเขาอย่างงงๆ โบลายิ้มให้กับผมแล้วก็พูดว่า พระเจ้าทรงนำคุณจริงๆเลย คุณมาโบสถ์คืนนี้ไม่เสียเที่ยว ผมมองหน้าพวกเขาทั้งสามคนอย่างงงๆ แล้วก็ถามกลับไปว่าพวกคุณหมายถึงอะไรที่ว่าพระเจ้าทรงนำในคืนนี้ให้ผมมาโบสถ์และก็จะไม่เสียเที่ยว ไม่เสียเวลา โบลายิ้มแล้วก็พูดว่ามีนักร้องสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหน้าคุณนี่เองไง แล้วเขาทั้งสามคนก็หัวเราะอีก ผมมองไปที่ลิต้าสาวฟิลิปปินส์ผิวคล้ำสวยคมขำ แล้วก็เห็นเธอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โบลาบอกว่าลิต้าทำงานเป็นนักร้องในโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ต ผมร้องในใจทันทีโอ้ my god จุดใต้ตำตอ ช่างบังเอิญซะจริงๆมิน่าล่ะทำไมเธอจึงมีน้ำเสียงไพเราะสดใสน่าฟัง ลิต้าหัวเราะเบาๆแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า เธอสามารถที่จะลางานมาได้ เพื่อไปช่วยงานกรุ๊ปทัวร์ของผม ขอแค่บอกว่าเป็นวันไหน เธอก็จะชวนเพื่อนอีกคนไปด้วย เพื่อนของเธอเป็นคนไทยก็จะร้องเพลงไทย ส่วนเธอก็จะร้องเพลงสากล มาถึงตรงนี้ผมเริ่มที่จะนับถือพระเจ้าองค์นี้มากขึ้นอีกขั้นแล้ว พระองค์ช่างเป็นนักจัดเตรียมนัก organize จริงๆเลย นี่ถ้าผมไม่ได้ไปโบสถ์คืนนี้ ผมก็คงพลาดอะไรดีๆ ที่พระองค์จะเพิ่มเติมให้ผมซะแล้ว ผมหมดปัญหาไปสองกิจกรรมแล้ว อยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย แล้วมิสเตอร์ลีก็ถามผมต่อว่า คุณยังเหลือปัญหาอะไรที่หนักใจอยู่อีกไหม ผมตอบไปว่าผมจะต้องหาเด็กผู้หญิงวัยรุ่นหกคน มาเป็น staff ทัวร์ติดรถบัสหกคัน ซึ่งพวกเขาจะได้มาช่วยงานไกด์เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมบนรถทัวร์ให้กับลูกทัวร์ และก็จะต้องเป็นคนที่ entertain เก่งๆด้วยนะ เพราะว่าลูกค้า request มาแบบนี้ เขาต้องการคนที่ช่างพูดช่างคุย รู้จักชวนลูกค้าทัวร์เล่นเกม หรือเล่าเรื่องตลกให้ครื้นเครง ซึ่งผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน เพราะว่าผมไม่เคยจัดทัวร์กรุ๊ปใหญ่ สามร้อย คนแบบนี้ แล้วผมก็ไม่เคยมี สตาฟทัวร์ที่เป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นตั้งหกคน โบลายิ้มแล้วก็พูดสวนขึ้นมาว่า เธอเป็น front manager โรงแรมห้าดาวที่มิสเตอร์ลีเป็น จี เอ็ม อยู่ และเธอก็เคยรับเด็กนักศึกษาฝึกงานมาหลายรุ่น มีประวัติอยู่หลายคน พรุ่งนี้เธอจะช่วยคัดเลือกเด็กนักศึกษาคนที่ entertain เก่งๆให้ ซึ่งมีทั้งประวัติของคนรุ่นเก่าที่ฝึกจบไปแล้ว แล้วก็รุ่นใหม่ๆที่กำลังฝึกอยู่ แล้วก็จะส่งไปให้ผมสัมภาษณ์น่าจะได้ประมาณสิบคน ซึ่งผมก็สามารถที่จะเลือกเอาไปหกคนได้ โอ้ my god ผมอุทานในใจ แล้วผมก็รีบขอบคุณเธอ โบลายิ้ม แล้วก็พูดติดตลกว่า ฉันบอกคุณแล้วไง พระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งที่คุณขาด ขอแค่คุณมาโบสถ์แสวงหาพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์ก็รักษาพระสัญญาของพระองค์ ตอนนี้คุณก็หมดปัญหาไปสามกิจกรรมแล้วใช่ไหม ผมมองหน้าทั้งสามคนไปมาแล้วก็ยิ้มให้กับพวกเขาอย่างสดใส ความเครียดวิตกกังวลค่อยๆจางหายไป แต่ผมยังเหลืออีกเจ็ดกิจกรรมที่ผมจะต้องผ่าทางตัน แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ผมก็เริ่มไม่มีความกลัวแล้ว ผมเริ่มสัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยจริงๆ มันเหมือนกับดาวิดที่เขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย ผมยังเหลืออีกเจ็ด เจ็ด เจ็ดกิจกรรมที่พวกเขาช่วยอะไรผมไม่ได้ ผมจึงขอให้สามคนช่วยอธิษฐานเผื่อผมแทน โดยขอให้พระเจ้าเข้ามาทรงสถิตอยู่กับผมตลอดสามวันนี้ แล้วก็ช่วยให้ผมสามารถที่จะรับมือกับยักษ์ของผมได้ ซึ่งปัญหาก็คือในเจ็ดกิจเจ็ดกิจกรรมที่ยังแก้ไขไม่ได้นี้ ขอพระเจ้าจะช่วยให้ผมสามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้ แล้วก็ส่ง quotation ไปให้กับบอสของลูกค้าที่ฮ่องกงได้ทันเวลา แล้วก็จะสามารถจัดนำเที่ยวให้กับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่สามร้อยคนนี้ได้อย่างราบรื่นไม่ผิดพลาด ขอให้เป็นที่ประทับใจของลูกค้า เพื่อนชาวคริสเตียนทั้งสามคน พูดขึ้นมาพร้อมกันราวกับนัดกันไว้ คุณพร้อมที่จะรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตคุณแล้วยัง เพื่อที่พระเจ้าก็จะได้สถิตอยู่กับคุณ แล้วลิต้าก็พูดขึ้นว่าการตายของพระเยซูคริสต์ที่กางเขนและก็ฟื้นในสามวัน นั้นเป็นการชนะความบาปและความตาย ถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ก็จะนำบาปของคุณออกไป และมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า และพระองค์ก็จะสถิตอยู่กับคุณ คุณจะมีพระเจ้าเป็นผู้ช่วยของคุณตลอดชีวิต คุณพร้อมที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วหรือยัง ผมนิ่งอยู่ชั่วขณะหนึ่งคิดกลับไปกลับมา ดูสีหน้าพวกเขาก็ล้วนแต่เต็มไปด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ผม ในใจผมตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตผมจริงๆแล้วตามที่พวกเขาพูด แต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้สึกอยากจะรับพระเยซู เพราะว่าผมคิดในใจว่าผมก็มีพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เจ้าชายสิทธัตถะที่ได้ออกบวชบำเพ็ญบารมีจนสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้า ผมศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากกว่าพระเยซู แม้ว่าผมจะอยากจะมีพระเจ้าเข้ามาช่วย แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากจะมีพระเยซู เพราะผมมีพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ผมก็คิดไปคิดมา ผมก็ตอบเขาว่าผมยังไม่พร้อมหรอก ผมขอศึกษาดูก่อนนะ เพื่อนใหม่ชาวคริสเตียนทั้งสามคนก็มีสีหน้าเศร้าใจ แต่พวกเขาก็พอจะเข้าใจในสภาพของผม เขาก็ไม่ว่าอะไร และเขาก็บอกว่าโอเค ถึงแม้คุณจะยังไม่รับพระเยซูคริสต์แต่ว่า ผมและ เราทั้งสามคนก็จะร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อคุณ พระเจ้าไม่สามารถที่จะตอบความปรารถนาของคุณได้ แต่ว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของพวกเราสามคน ซึ่งได้อธิษฐานเผื่อคุณ พอพูดจบพวกเขาสามคนก็ร่วมใจกันอธิษฐาน ในภาษาอังกฤษยืดยาวต่างคนต่างพูดจนผมฟังไม่รู้เรื่องว่าพวกเขาอธิษฐานอะไรกันบ้าง แต่พอเขาพูดจบ อธิษฐานจบแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าอาเมน ผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกว่ามีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาทันทีราวกับว่าปัญหาใหญ่โตมันหดเล็กลงนิดเดียว แล้วก็รู้สึกว่ามีสันติสุขหายเครียดไปเลย ผมขอบคุณพวกเขาแล้วก็ขอตัวลากลับ แต่มิชชันนารีร่างใหญ่แวะมาทักทายผมด้วยความดีใจที่เห็นหน้าผมอีกครั้งที่โบสถ์เขาถามผมว่ามีอะไรจะให้เขาอธิษฐานเผื่อไหม ผมรู้สึกประทับใจชาวคริสเตียนจริงๆ พวกเขามักเป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็คอยสอบถามว่ามีอะไรจะให้อธิษฐานเผื่อไหม ซึ่งถ้ามีอะไรที่พวกเขาพอช่วยได้ เขาก็จะรีบเสนอตัวที่จะช่วยอย่างเต็มใจ แม้ผมจะมองไม่เห็นพระเจ้าด้วยตา แต่ว่าผมก็มองเห็นพระเจ้าในตัวพวกเขา ผมตอบมิชชันนารีชาวอังกฤษไปว่า อยากจะให้ช่วยอธิษฐานเผื่อให้พระเจ้าช่วยผมหาโรงแรมใหญ่ที่จะจุคนได้สามร้อยคน เพราะว่าใน contract ที่ผมมีอยู่ส่วนใหญ่ก็จุได้แค่ไม่เกินร้อยคน มิชชันนารีชาวอังกฤษก็จับมือผมนั่งลงอธิษฐานเผื่อผมยืดยาว พออธิษฐานจบ เขาก็พูดขึ้นว่าพระเจ้าตรัสบอกเขาให้แนะนำผมว่าลองหาโรงแรมสองแห่งติดติดกัน ซึ่งอาจจะแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละร้อยห้าสิบคน มันก็จะรองรับคนได้สามร้อยคน พอเขาพูดจบ ผมก็เหมือนมีหลอดไฟสว่างวาบขึ้นในหัว จริงด้วยสิ บางทีอาจจะต้องใช้วิธีนี้ พรุ่งนี้ผมจะลองโทรไปคุยกับบอสของลูกค้าที่ฮ่องกงดูว่าจะแบ่งคนพักในสองโรงแรมแทนโรงแรมเดียวได้ไหม โอ้ ผมน่าจะหลุดปัญหาอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วสินะ เท่ากับคืนนี้ผมหลุดปัญหาไปได้แล้วสี่กิจกรรมเลย โอ้ my god แม้ว่าจะเสียเวลามาโบสถ์ สองสาม ชั่วโมงแสวงหาพระเจ้า มันก็คุ้มค่าจริงๆเลย ขอบคุณมิชชันนารีชาวอังกฤษเสร็จผมก็ล่ำลาเพื่อนๆใหม่คริสเตียนสามคนก้าวออกไปจากโบสถ์ โบลาวิ่งออกมาหาผมแล้วก็บอกว่าวันอาทิตย์หน้าคุณมาโบสถ์อีกนะ ฉันจะรอฟังคำพยานดีๆจากคุณว่าพระเจ้าช่วยให้คุณล้มยักษ์โกลิอัทของคุณได้ยังไง แล้วเธอก็หัวเราะเสียงดัง ผมก็หัวเราะผสมโรงไปกับเธอด้วย แล้วก็ ล่ำลาออกจากโบสถ์ไประหว่างขับรถกลับบ้าน คุณรู้ไหม มันช่างบังเอิญอีก ผมเปิดวิทยุในรถ แล้วเพลงที่ดังขึ้น มันก็เป็นเพลงของคริสเตียนที่มีเนื้อร้องแบบนี้
จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา
คุณรู้ไหมวินาทีนั้นผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาเลย ราวกับโดนผีหลอก อะไรกันนี่ ผีพระเจ้าหลอกผมซะแล้ว แต่ว่าผมมารู้ภายหลังว่า ผีพระเจ้านั้นไม่ใช่ พระเจ้าไม่ใช่ผี พระเจ้าเป็นวิญญาณและเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ เป็นวิญญาณที่รักเรา มีความปรารถนาดีกับเรา มีแผนการ มีพระประสงค์ที่ดีสำหรับชีวิตของเรา และพระองค์ก็ไม่เคยบีบบังคับใครที่จะให้มาเชื่อหรือศรัทธาในพระองค์ ไม่เหมือนกับพวกผี พวกผีจะเข้ามาควบคุมบังคับเรา ถ้าเรารับผีเข้ามาในตัว ผีมันก็จะเข้ามาบงการชีวิตเรา แล้วก็นำพาเราไปสู่หนทางที่ชิบหาย แต่ว่าพระเจ้าเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ที่รักเรา ถ้าเรารับพระองค์เข้ามาในตัวเรา พระองค์จะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะควบคุมบังคับเลย พระองค์ให้อิสระกับเราในการตัดสินใจว่าเราจะเชื่อตามพระองค์หรือเราจะเชื่อตามตัวเราเอง พระองค์เป็นวิญญาณที่มีความรู้สึกมีอารมณ์ พระองค์มีความชอบใจหรือไม่ชอบใจอะไรที่เรียกว่าพอพระทัยหรือไม่พอพระทัย และพระเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาอยู่ในตัวของคนนั้น ก็ มี ฤทธิ์อำนาจมีสติปัญญาเลิศล้ำที่จะเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้กับผู้เชื่อทุกคนด้วย แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในตัวผม เพียงแต่ว่าพระองค์อาจจะมาเองหรือให้ทูตสวรรค์มาที่จะมาอยู่กับผม เพราะว่ามี พี่น้องคริสเตียนสามคนได้อธิษฐานเผื่อผมนั่นเอง ผมคิดในใจว่าพระเจ้าองค์นี้ช่างมีอารมณ์ขันล้อเล่นกับผมจริงๆเลย แต่ผมมารู้ทีหลังว่า บางทีพระเจ้าก็สำแดงพระองค์ให้กับ คนที่กำลังแสวงหาพระองค์ เพื่อที่จะเล้าใจ เพื่อที่จะทำให้เขามั่นใจว่าพระเจ้ามีจริง และพระเจ้าสามารถที่จะช่วยเขาได้ พระองค์จะสำแดงบางอย่างเพื่อที่จะทำให้คนที่กำลังได้รับการอธิษฐานเผื่อนั้น ได้เห็นถึงการทรงสถิตของพระองค์ว่าพระองค์มีตัวตนจริงๆ และพระองค์พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยพระคุณความรักของพระองค์ มันก็เหมือนกับตอนที่ผมเปิดวิทยุนี่แหละ มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญอย่างร้ายกาจ ถ้าผม คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ผมก็น่าจะคิดใหม่ว่าการบังเอิญติดติดกันหลายครั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญซะแล้ว ผมรู้สึกเหมือนกับว่าพระเจ้ากำลังนั่งอยู่ในรถกับผมไปด้วยตลอดทาง เพียงแต่ตาผมมองไม่เห็นพระองค์เท่านั้น คุณรู้ไหม พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเพื่อนใหม่ชาวคริสเตียนสามคนยังไง ผมจึงหลุดปัญหากิจกรรมที่เหลือ ซึ่งเกินกำลังสติปัญญาความสามารถของผม ผมสามารถที่จะสรุปต้นทุนในทุกๆกิจกรรมได้ แล้วก็ทำ quotation เสนอไปยังบอสของลูกค้าที่ฮ่องกงได้เสร็จทันเวลา แถมพระเจ้าก็ยังช่วยให้ผมสามารถที่จะคว้าเอางานช้างกรุ๊ปนี้เอาไว้ได้อย่างอัศจรรย์สุดๆด้วย ถ้าอยากรู้ก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ ผมจะมาเล่าต่อในคลิปถัดไป